ดีเนาะมีเสน่ห์ดีเนาะ
ฮัลโหล
เอาแบบนี้ก็ได้
แบบใดลูก
ผัดชาทะเล
สวัสดีค่ะ
ผัดฉาทะเล
เนาะ
เออก็น่าจะดี
ฉาทะเลพี่หนุ่มบวกให้
เออ
แต่อันเนี้ยเขาเป็นกับข้าวของน้องเขาเป็นราดข้าว
สวัสดีครับพี่เฟียสสวัสดีครับผม
ราดข้าว
หรือเปล่า
พี่ไอซ์สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมลูกเออ ราดเขา
อันยอง
อันเนี้ยเป็นกับข้าว
สวัสดีครับ
เพราะเมื่อเช้ากินปูแบบโอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน
กินปูกุ้งไปมึงเรียบร้อยเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
เป็นผัดชา
พี่หนุ่มรู้ไหม
ทำอะไรกันครับ
ผัดชา
อันยอง
ราดข้าวไข่ดาวนะ
สวัสดีค่ะพี่ต๊อบสวัสดีค่ะ
คิดน้อง
ว้าย
บวกไข่ดาว
ผ้าแถบที่ไหนล่ะเป็น feel แบบเซ็กซี่แบบเล็กๆไง สวัสดีค่ะ
ถ้า ไม่ใช่กับข้าว
มาเลือกฟิลเตอร์กันดีกว่า เซเลอร์มูนไปเลย อันนี้ก็สวย
ของแม่เขาเป็น
พี่ยูโร not here นะคะ พี่เฟียสสวัสดีนะคะ วันนี้ถ่ายละครนะคะวันนี้ถ่ายปางเสน่หาครับทุกคน สวัสดีค่ะอุ้ยอันนี้ก็สวยนะ Hi อันนี้ก็สวยนะ อันไหนดีอะทุกคน
เราไว้ใจเยอะ
ใช้ฟิลเตอร์ยูโรดีกว่า
แต่เรา
เออ
ต้องแบบ
สวัสดีค่ะ ว่ายังไงกันบ้างเอ่ย ได้ยินเสียงไหมอ่ะ
มีในตลาด
ได้ยินเสียงบอ ไม่สวยกว่าอ่ะ
ไม่มี พี่ ไม่ได้พี่เต้เลย
สวัสดีค่ะ ขนตาจะไปถึงคิ้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ
เข้าหัวหิน
นี่ขนตา จะถึงคิ้วแล้วค่ะ
ตอนนั้นซื้อ
ฟิลเตอร์พี่ยูโรเขาใช้ได้คนเดียวอ่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ออน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแวะไปที่ซื้อให้
นี่ฟิลเตอร์พี่ยูโรเนาะเอาคลิปไม่ไป
<laughs> แต่น้องออยบอกอุ๊ย
ขอบคุณมากค่ะพี่ออน
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้ลูกสวัสดีค่ะแต่หันมาทางนี้มา
สวัสดีค่ะ
โก้ลงมายัง
อันนี้แบบคุณยูยูใช้ได้คนเดียวเนาะเรา
ยังไม่เข้ายังไม่มี
น้องหันหน้ามาทางนี้
ขอใช้อันนี้ดีกว่าน้องไลฟ์อยู่
กุ้ง
สวัสดีค่ะทำอะไรกันเอ่ย คุณยูโรเขาว่างหรือเปล่า ลูกครึ่งหรือเปล่าครับลูกครึ่ง ศรีสะเกษกับสิงห์บุรีจ้าใช่คุณชนสู้คนแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าเอาหมวกกันน็อกฟาดหน้า ผู้ชาย โหดมากไม่รู้เป็นอะไรแม่อยู่ดีแม่ก็โมโห ใช่ไหมเอ็นดูคุณชนมีแต่นางร้ายรุมทำร้ายนั่นสิ ชีวิตตกระกำลำบากต้องไปวัดแล้วนะแก้ปีชง ยังไงเอ่ยหนูชอบฉากพี่พลอยกับพี่ยูโรจุบกันฟินมากว้า สวัสดีค่ะคุณเพื่อนต่อสวัสดีทุกคนมากเลยนะคะ
ง่วงนอนตื่นเช้าง่วงง่วง
ขอบคุณมากรอ ฉากฟาดหมวกกันน็อกรอเลยค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้หลับว่าจะหลับให้ลึกเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะตื่นสายได้ไหมเพราะ
ศุกร์นี้คิดถึงเหมือนกันนะคะไม่เจอกันเลยเลยช่อง จะแต่งงานเมื่อไหร่คะชนพรรษาก็น่าจะ EP
แม่ถึงผมอยู่บ้านผมก็ไม่ได้เป็นคนตื่นสายไง
17
ผมต้องตื่นมาทำนู่นนี่นั่นให้พ่อกับแม่
ใช่ฮอร์โมนคุณแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เอ๊ะหรือว่าเมนจะมา
เมื่อเช้าขนาดนี้มาเช้าผมทำไว้ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ไปสะกิดบอกก๊อฟก๊อฟไปแล้วนะ
ก็เลย เอ๊ะ
ตกลงไม่ต้องไปเตรียมอาหารอะไรให้พ่อตอนเช้าแล้วจัดการไว้ให้หมดแล้วนะทั้งพ่อทั้งแม่ยูจัดการได้เลยอ้าวเหรอพี่หนุ่มทำเหรอบอกใช่ใช่
โมโห โมเอย ยูโรใช้ฟิลเตอร์แล้วค่ะ
เมื่อคืนมันก็ดึกไงแม่
เราใช้ ไม่จริงๆอ่ะมันต้องเปลี่ยนเป็นอีกอันนึงได้แล้วก็ใช้แล้วลิปมันจะไม่ลอยยูโรสอนมา
เมื่อคืนมันก็ดึก
จัดมีทำบุญ9 วันให้กับคุณชนเหรอ
มีอะไรนะเมื่อเช้ามี
ใช่ไหม
ปลาอินทรีทอด
ความแบบดวงอะเนาะ เนาะอยากให้ถึงวันศุกร์เร็วๆวันนี้วันจันทร์แล้วทุกคนอีก4วันเท่านั้น
วันซื้อมาตัวหนึ่ง มัน 100
วันนี้พี่ยูโรไม่ว่างมั้งก็เลยแบบยัง
อ๋อแม่ซื้อเป็นตัวมาเลย
นี่
ไม่ไลฟ์
กินทันเหรอแม่
วันไหน
กินให้ฟังหน่อยค่ะแม่คนอยู่เยอะ
สไลด์สไลด์สไลด์
เก็บไว้ได้
แม่จะมากินอะไร
ใส่ช่องฟรีซ
เออเออเออเดี๋ยวช่องฟิตไว้
ตรงนี้แม่
บูปูสั่งข้าวอ๋อสั่งแล้วพี่เห็นรายการแล้ว
พี่ชาบูสวัสดีค่ะ
เอาแม่ขอดูหน่อย
สวยยังคะแม่
สวยแล้วเหรอ แม่ว่ามันต้องลงมาหน่อยหนึ่งไง
นวดดีไหมพี่จิ๊บบอกดี
เราก็ขึ้นไปสูงเลย
นวด
นั่นไงนี่คือผม
นี่แม่จัดชุดให้
ขึ้นสูงไป สูงไปเนาะลูกเนาะ
แม่กลัวไม่สวย
มาล่างนะแล้วแม่จะบอกให้เลยว่าเดี๋ยวว่า ลงส้นสูงไปเนี่ยต้องถามผู้กำกับว่า
อ่ะแม่
ถอดรองเท้าได้ไหมเพราะเดินไปสวยๆใช่ไหมเดี๋ยวคนด่าตายเลยนะ
ได้ เป็นแคมเปญ The Face แม่เดี๋ยวหนูจะเกรงขา
พอลงไป สายนะใส่ส้นสูงนะ
เป็นแคมเปญ The Face ใส่ส้นสูงลุย
เธอรู้ว่าแล้วชาวบ้านไม่เอา
ทะเล
เมื่อเช้าเฉยๆเพราะโบไม่อยากให้มันเยอะไง
มันเดินไม่รู้นะเธอสั่งนี่ว่า คือแม่
ไม่ใช่ละคร
นั่นสิเบนจะมาหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมทุกคนแต่ตอนนี้เหมือนผมหลุด
แต่ตอนนั้นมันไม่เยอะ พอมันเยอะฉันก็ไม่ได้ไปนวดแล้ว
ฟาร์มผมปะ เพราะเรามีฟาร์มผมนี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทุกคนมาถ่ายละครเรื่องปางเสน่หา
มีแกงจืด
โรงแรมนวดมากเลยเหรอ
สวยแล้วลูกคุณชน
มันหยุดแบบนี้ระหว่าง
ไม่ก็พอมันหมดปุ๊บก็เนี่ยยังไม่ได้เข้าเลยก็เลยว่าไปดีกว่าแต่อันนี้ก็จะนอนก็นอนก็นอนบูก็เลยไปกับพี่กิ๊ก
น่ารักที่สุดเดี๋ยวไว้เจอกันที่ช่องเลย โอ้ยปิดผมก่อน ฟาร์มผม
โอเคป่ะ
แต่สุดท้ายนางก็หมดแล้วนะเว้ย
หมดเหรอ
อ่ะ
ไม่มีเหรอ
เรียบร้อย
ดีอ่ะ
จมูกสวยฟิลเตอร์นี้จมูกสวยมากทุกคนอยากจะแจก
นี่ แม่ ฉันจะชวนไปนอนตรงนู้นเธอมาตรงนี้กันหมดแล้ว
เป็นฟิลเตอร์ nose เบอร์ 1 เลือกจมูกได้อยากเป็นจมูกแบบไหน
ฉันไปนอน ตาทรายทองรีสอร์ท
เล็กปลายเล็กปลายพุ่งเลือกได้
ฉันไม่ได้นอนตรงนี้นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อันเดิมกับที่แม่นอนใช่ไหมคราวก่อนนู้นใช่ไหม
เป็นคนจังหวัดกรุงเทพค่ะผม
สะอาดมาก
คนกรุงเทพอ๋อ
ที่แม่พูดจะอ่านอะไรก็ มันมีผ้าห่มผ้านวมหมอนมุ้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ตกใจนึกว่าใครลง
เป
ขอบคุณค่ะติดละคร
วิ่งไปดู
พี่หนุ่มแล้วไงต่อก็คือไปอยู่ที่นู้น
หนักมาก ท้องเหรอแล้วอาจจะเป็นเมนมาก็ได
ในฟิน
ไม่ก็คือจะไปพัทยาหรือบางแสนเลย
้ หรือว่าเป็นอาการหึงหวงอาจจะแบบไม่ได้ท้อง
แบบโคราชเหรอ
ขอบคุณมากค่ะชอบเก่งก็ได้ค่ะก็แรง
แต่พรุ่งนี้พี่ก๊อฟมี พรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้มี
เดี๋ยวไว้รอติดตาม
มีกอง
อยู่แล้วมีก็มี
เอาเป้มาเหรอฮัลโหลเป้ เป้ลูกยังอยู่หรือเปล่ามองไม่เห็นขอโทษ
ไม่ อ๋อแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกคิวงอกมาใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีผลงานกับพี่โก้นะคะ
เข้ายาว
ปางเสน่หา คุณชวนร้องไห้เหนื่อยไหมเหนื่อยมากเพิ่งรู้ว่าตัวเองร้องไห้เยอะขนาดนั้นตอนละครออน
เอาพรุ่งนี้มา ถ้าพรุ่งนี้นางเข้ากับสีดำ
ลูกคุณจะมีน้องไหมคะช่วยกันตั้งชื่อลูกคุณน้องลูกคุณหน่อยถ้ามีลูกถ้ามีน้องพูดผิด
ก็ต้องมีก็ต้องมา เดี๋ยวนางก็ เอง
เอาเหรอ อัปเดตกันตอนนี้
พิงพลอยชอบลอนผมไหมคะชอบมากค่ะชอบลอนผม
เออ คำถามนี้เหมือนกันนะครับ
แต่นางรู้แล้วใช่ไหม
สีลิปสวยจังใช่ไหม อืม
พี่หนุ่มแต่นางรู้แล้วใช่ไหม
ปูเป้เป็นหรือยังลูก
ดูแล้วก็เปลี่ยนเสื้อแล้วไงเนี่ยเปลี่ยนเป็นชุดอยู่บ้านแล้วนะ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยเราไปนั่งดูตรงนั้นได้นี่หว่า
แล้วนางก็นางก็อยู่ตรงนี้นานแล้วใช่ไหม
สวยแบบตายแล้วฟื้นตื่นมาแล้วยังสวย นอนหลับตาตายก็ยังสวยเพื่อนบอก
เราไปนั่งดูตรงนั้นเขาจะแผนกว้างมั้ย
<laughs> ชื่นเช้าค่ะสวัสดีค่ะตื่นเช้าน้อง
ไม่เคย
ไม่น่าแผนนะเพราะว่าเสียงอยู่ตรงนี้
ภาษางอมแงม ทำไมผมเธอสวยจังเพิ่งรอนเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมานะลองดู
มาผมเนาะ
TikTok ก่อน
ไปดิ
ไม่โดนหรอกไม่งั้นจอร์จไม่นั่งนั่งไม่ได้หรอก
เอ อ ทุกคนชอบผมสีไหนของพิงพลอยคะชอบสีแบบในละครหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถามนางจะพูดอะไรบ้าง ก็บูเพิ่ง
อ๋อเออ
สีตอนนี้
ตื่นไง
อ๋อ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 เออเออ
ลูกคนต่อไปลูกแพรลูกพับ
เดี๋ยวมานะ
น้องลูกเรือ น้องโบ๊ทไหม
จอร์จพูดถึงรูปร่างมันดีกว่าพระเอกบางคนนะ
ไม่ชอบ
ฮะ
จอร์จรูปร่างมันดีกว่าพระเอกบางคนนะ
น้องโบ๊ทไหม
เออหุ่นดีหุ่นดีผมว่าหุ่นเขาดี
บนเรือพี่หมูสวัสดีค่ะโบกมือทักทาย
รูปร่างดี
สวัสดีครับผม
แล้วผิวก็
พูดอีสานได้ไหมอ่ะ
ผิวละเอียด
แม่พูดได้ พูดได้นิดหน่อย
เล่นผมว่าเขาเล่นละครเก่งอยู่นะ
แม่สอนแม่ชอบสีในละครเหรอคะ พี่เบน
ขึงขังนั่งเขาเล่นละครเก่ง
สวัสดีค่ะชื่อน้องลูกเรือน่ารักเนาะลูกสมอไหม
ที่มันแต่งที่เล่นเรื่อง คู่พี่นาวอ่ะเล่นเรื่องเดียวพี่นาวพระนาคีอ่ะ
พี่เบนสวัสดีค่ะ
แต่งแล้วโหมันขึ้นมากนะ
สวัสดีค่ะผม
แล้วยิ่งเวลาเขาใส่สูทผมว่าเขาใส่สูทแล้วเท่
ผมตรงเหรอผมตรงก็เคยลงรูปอยู่นะแต่ว่า
เท่ เหมือนพี่มิกอะพี่มิกใส่สูทแล้วเท่
ก็ไม่ค่อยได้ทำผมตรงเนาะช่วงนี้
คือเป็นคนที่แบบกลางคนแล้วนะมีอายุขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แก่นะ
ชอบสีผมคุณชนตอนนี้มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ
เป็นแต่มันดูดี
มีถึง EP เท่าไหร่คะ
ฉันก็ไม่เห็นมีค่า
17มั้งคะไม่แน่ใจ
PM นะวันนี้ แต่ทำไมมัน
spoil ตอนต่อไปหน่อยค่ะเอาหมวกกันน็อกฟาดหัวแล้วค่ะ spoil ไหมแต่จริงๆทุกคนก็เห็นแล้วเนาะ
ขมุกขมัวมันเกิดจากอะไรอ่ะ
เพราะที่รู้ไหมที่ผมไม่นั่งหันหน้าเพลงนู้นเลย
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่
มันจ้าเออมันจ้าไป
แสงมันก็นี่ไง
นี่ทุกคนริมทะเลแบบวิวดีมากเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู อยู่ริมทะเล
ขึ้นทุกวัน
น้องแบมสวัสดีลูก
อะไร
น้ำมันขึ้น50 ตังค์
ใช่จะตายอยู่แล้วเติมน้ำมัน
บ้าไปแล้ว
สวัสดีค่
เมื่อกี้
แม่
ะ ฮัลโหลฮัลโหล
บ้าบอกคอแตก
แม่
สวัสดีค่ะเอาหมวกกันน็อกฟาดแบบจึ้งมากแม่งงเหมือนกันโมโหอะไรก่อน
พูดติดตลก น้ำมันขึ้นทุกวันถ่ายอะไรวะทุกอาทิตย์
พิมพ์หมวกกันน็อกฟาดเลยไม่มีการยอมอะไรทั้งนั้น
มีค่าน้ำมันให้ไหมเนี่ย ผมอยู่ทุกกองอ่ะถึงว่าพี่หนุ่มคะขอเลขที่บัญชีหน่อยทำไม
พี่พลอยเป็น ไม่เป็นลูกครึ่งค่ะ Hi
โอนค่าน้ำมันให้ค่ะ
สวยมาก Hi fan from Philippines
ทุกกอง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากติดสามีชั่วคืนว่าสงสารเธอมากกดมีฟินแสดงว่าทุกคนเล่นสมบทบาททุกคนเลยแบบสนุกนะคะ เนาะร้องไห้ด้วยความดันจะขึ้นก็เพิ่งเห็นว่าในละครร้องไห้เยอะเหมือนกัน แพ้ท้องแหละเฮ้ยบ้าหรือเปล่าครั้งเดียวเองเหรอ ยังพลอยเคยปวดอึแล้วอั้นไว้ไหมคะไม่เคยอั้นอ่ะอั้นไม่ได้พอปวดแล้วต้องไปเลยต้องไปห้องน้ำเลยอั้นไม่ไหว อุ๊ยก็ต้องสวยสิเป็นแม่บ้านญี่ปุ่น
ตอนแรกผมก็ว่าทำไม
<laughs> ใช่ไหมพี่เบน
คุยอะไรคนเดียว
เนาะ ดูจากรูปแล้วก็แบบว่าเนาะ เนาะ จะร้องไห้ตามตอนฉากพาลูกหนีใช่เศร้ามากน้องหัวอกคนเป็นแม่เขาจะเอาลูกเราไปได้ไงเดี๋ยวหลังจากนี้มีอีกค่ะ มีให้ร้องอีก เยอะแยะมากมายเลย นะคะ ใช่ค่ะเราสองคน
เราสองคน
<laughs>
นี่
เธอไม่เอาค้อนทุบพวกเนี่ย
พี่ปานี่ ไลฟ์สดลูกพี่ปราบทำท่าใหม่ดิพี่ปราบทำท่าแบบไหน
นี่ค่ะนี่หนูกับพี่ปาก
สองคน
เราสองคนนี่ค่ะวันนี้ถ่ายกับพี่ปาก วันนี้เราอยู่กองปางเสน่หานะครับ บอสสวัสดีค่ะ
ชอบพี่ปราบ
บอสสวัสดีจ้า
ไปนอนมาทำไมหิว
พี่เป็นพลอยสวยมากขอบคุณมากค่ะพี่จินอยู่ไหนก่อนพี่จินเขาถ่ายละครหรือเปล่าว่าคุณกษัตริย์นี่เขาไม่เบานะ
พี่ปราบนอนนี่ไหมคืนนี้
ถ้าแบบท้องเลยนี่ก็คือไม่ธรรมดานะคุณกษัตริย์เนี่ย
อือหือ พี่ปราบจะเก่งไปละ
เรื่องเป็นยังไงต่อไปอยากรู้พี่หมูก็มา spoil ให้หนูฟังสิ
เบื่อ นั่งรถ เขามีเก้าอี้เรียกเก้าอี้ไปให้เขาอีก
อยากให้ลูกคุณมีน้องค่ะ
ป่าลืมไปเก็บมาเมื่อเช้าไปจามไว้ในห้องนอน
จะมีหรือว่าไม่มีอยากให้ลูกคุณมีน้องรอติดตามเลย
ปวดหัว
แม่ถ่าย
ตื่นตั้งแต่ตี 2ฮะ
ตรงหน้าพี่พิงพลอยสู้กับใช่ไหมคะ
แม่ถ่าย
เพิ่งมาเนี่ยนะพ่อ
ใช่ตอนหน้า
ยังไม่ได้ถ่ายเลยยังเพิ่งแต่งเสร็จ
สู้กับแน่นอนเมื่อไหร่เมียจะบอกความจริงกับกษัตริย์เรื่อง DNA
เขา
โอ้
โดนยกหมดแล้ว
เราจะบอกว่าซิงบอกความจริงมาอยากให้ทุกคนรอดูมันโคตร
มาพ่อมาทานเสร็จกับน้องเพื่อนขึ้น
ได้
พี
รถไปแล้ว
ความยัง
คแบบพีคมาก
ไม่ได้ความ
ยังเขาคุยอยู่
ๆลูกคุณคือลูกของใคร
ยังไม่ได้ความเลย
ลูกของพี่หมูค่ะ พี่หมูที่เป็นผู้กำกับ
พี่บูเขาน่ะเขาเป็นผู้จัดการคนเดียวของเขาเนี่ย
เป็นลูกพี่หมู จริงๆแล้วยูโรไม่ใช่พระเอก
ไม่เคยหยุดเลยสักวัน
นะคะ
งานรัวไปหมด
วันที่ไปวัดแต่ไม่ได้ไป
สวัสดีค่ะ
ที่ไปโลที่วัดอะแต่มีซีนเดียว
สวัสดีค่ะทุกคน ฟิลเตอร์นี้มันดีเนาะ เอาทุกคน ไฮ
ไม่หลับยกหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ ชั่วโมง
2563กำลังรอดู2 4นะคะ
คุณก็พอ
พี่ยูโรไม่รู้ไปไหนพี่ยูโรเดินทางหรือเปล่า คุณแม่คุณแม่คุณแม่นั่งอยู่ข้างๆ
ตอนแรกกลับกันไปหมดแล้ว
กลับเลย
นะคะ
หมายความว่า หมายความว่า พอเขามาก็คุย
สวัสดีค่ะทุกคนอยากให้เพิ่มตอนก็
เออผมไม่อยากได้
อยากให้เพิ่มตอนเหมือนกันค่ะทุกคน
ผมก็ถ่ายจริงเลย
นะคะ
ถ่ายเบอร์ดี
ขอบคุณมากฟิลเตอร์นี้มันดีวันนี้ไม่ได้พักค่ะวันนี้มาถ่ายละคร
แต่
ไม่ได้ทำจมูกค่ะแต่ว่าใช้ฟิลเตอร์สามารถเลือกฟิลเตอร์ปรับจมูกได้ เดี๋ยวจะลง story ไว้ทุกคนจะได้ลองเล่นกันฟิลเตอร์นี้มันดีมาก มันเลิศ
เอาแล้วตอนที่เขากิน
มีพิงค์หนึ่งพิงค์สองไงพี่หมูคิดถึงหนูดิ
กองนู้นเมื่อเช้าตอนที่เขาไปนวดใช่ไหมผมก็ไปกองนู้นเลย เริ่มถ่าย
พี่ยูโรพี่เข้มมีละครแนววายเหรอคะ
คือผมรอผมซีนที่สาม
ไม่แน่ใจค่ะแต่ถ้าเกิดมีก็ดีนะแบบว่า
ซีนที่สาม มันมีซีน
เป็น เดี๋ยวตอนนี้เขาเดี๋ยวนี้เขาชอบอินวายเหมือนกันนะนี่ก็อยากดูเหมือนกันนะถ้าเขาเล่นด้วยกัน
ซีนที่สามของ breakdown เขาก็ถ่าย ตอนซีนแรก แล้วก็ทางแล้วก็มีอีกซีน
นี่
เนี่ยเสร็จตรงนี้บ่ายโมงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วผมก็ส่ง เพราะผมบอกไปแล้วว่าจะให้รถตู้กองไปส่ง
เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะทุกคน
ผมก็ส่งขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยผมก็กลับมานี่
เตรียมตัวแล้วก็ เพื่อเขาจะเอาซีนไหนส่งซีนไหน
มีวันเดียวไง
เดี๋ยวค่อยมา
ไม่มีอะไร
คุยกันใหม่นะคะ ถ้าว่างแล้วก็ถ้าทัน
ที่แล้วกองจะอยู่ว่างอืม
ไลฟ์ยูโรเนาะ บายบาย
ที่อยากส่งด้วย
นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
สิ่งที่เราแค่ส่ง
บายบาย
เรียนไปเยอะ